สบายดี สวัสดี เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวคนห้วยยาง <laughs> วันนี้สาวคนห้วยยางกะ อยู่วัดเนาะมากับสาวปิ่ง
เอออืมขนมทางกลางที่สบายดี
สาวลาว
สบายดี
เอาสิไปไสมื้อนี้
สิลงโรงเรียนเนาะสิลงไปอันแจกขนมยำ ยาเพิ่น
เฮาสิลงไปแจกขนมน้ำยาซีดเนาะ เบิ่งเบิ่งสิโซ่ขนมนี่ ขนมกะบ่ได้หลายปานใดดอก แต่ก็เพิ่นก็อยากทำบุญเนาะเพิ่นก็เลย เอาขนมไปแจกนักเรียน
อืมขนมมี
มีมี เอาไปเฮ็ดหยังมีนี่
สิบ่ได้เอาไปต้มกินเองใช่บ่ตัวนี้
อืมแจกเราก็ต้องแจกเนาะ มาเด้อมาเด้อมาแจกขนมนำกัน ได้ผู้ละเล็กผู้ละน้อยก็เอาเนาะเพราะว่าเพิ่นก็อยากทำบุญหั้นนะ
ประมาณคนละสองสามถุง
ผู้ละสองสามก้อน คันทงเขาก็ใส่ศิลปะ
อ้าวถุงขนม
แม่นใช่ปะ
อืม
กันนะก็
ก้อนหาขนมอม
โอ้โดยโดยโดย ไปนำกันก็จำนวนกตีกันแหละอันนี้มาถือกันแหละ เราก็สิประมาณสำนี้เนาะคนหนึ่ง เพราะว่าเราได้ยินข่าวเพิ่นเพิ่นประกาศในมือมือบุญว่าสิลงไปแจกขนมนักเรียนเนาะเราก็เมียนใจอยากอยากไปนำหั้นนะ มื้อนี้เราสิไปไสแหน่มื้อนี้เว้าสู่ฟังแหน่ดู
ยังบ่มั่นใจบ่อยากเว้าเก็บไว้ในใจก่อนเด้อ
โดยโดย
ไว้ให้ลุ้นเด้อ
โดย ใครข้อยสิไปขายข้าวแม่ข้อยก่อนเด้อแต่ก่อนเดี๋ยวข้อยจั่งสิบอก
อืม เนาะ
เราก็ยังบ่ได้ลงดอกโรงเรียนกะยัง ยังท่าเอาขนม อันยาถ่านบ้านนากอยยายาถ่านยา
ยา ยาคู
ยาคูบ่
อืมยังถาเอาน้ำขนมน้ำยาเพิ่นอีกคนหนึ่ง
อืม เอิ้น เอิ้นเอิ้นยาคูเนาะยาคู ยาคูทอง
ยาพ่อทองเออเขาห้องยาพ่อ
ยาพ่อบ่จักว่าหอยได้เนาะเว้าเพียงก็ฮอดบ่ถูกยาพ่อทองเนาะบ้านนากอยแหละเพิ่นก็สิมาแจกขนม นักเรียนบ้านห้วยยางเนาะ
จ็อกกี้
เบิ่งเบิ่งก่อนสิไปแจกเราก็หากินขนมก่อน เพราะว่าเราขอกินแล้วเราว่า ขาน้อยกินได้บ่สิลงไปแจกน้องนักเรียนก็เพิ่นว่ากินโลด ก่อนเราสิไปแจกเราก็อิ่มอิ่มตัวเองก่อนเนาะ จั่งได้บุญ บ่แม่นว่าอยากขนมดอกไปแจกขนมก็เราอยาก เราอยากไปหั้นนะเนาะสาวลาว
โดย
สาวปิงสาวลาว เจ้าได้กินจักก้อนแหละ
ก้อนหนึ่ง
โอ้โดย
บ่รู้จักสิกินตัวใดเลือกบ่ถูกมันมีหลายแบบ
ข้อย ข้อยกินตัวนี้ คือสิแซ่บเพราะว่าเรายังบ่ได้กินข้าวเบิ่งเบิ่งลองชิมก่อน เราก็เพราะว่าเพิ่นยังบ่มาเนาะเพิ่นมาเราก็จั่งสิลงไปแจกเนาะ บ่รู้ว่าเพิ่นสิได้ขนมหลายปานใดแต่ขนม ยาคูซิดเลยเนาะ
อืม
ยาคูซิดนี่กะบ่เต็มเข่งกะเกือบเต็มเนาะซาลาว
หลายเลย
หลายเติบน้องนักเรียนก็หลายเติบบ้านเฮากะ
หลายเลยนักเรียนบ้านเรา
อืม แซ่บ
เป็นได
แซ่บอ่ะ กิน ปันมากินพร้อมตั้งมาไป
กินของหวานมันจึง ใหญ่ไว
ใหญ่ไว้หน้าก็เริ่มเด้งออกเด้งออก <laughs> กะถ้าไปเบิ่งตอนเฮาลงโรงเรียนพู้นแหละเนาะ
พูดแล้วแบบ
อันนี้ก็เป็นขนมเนาะกะเอารวมกันก็พอดีได้เต็มเข่ง สปริงได้กินจักก้อนแล้วนี่
สามสี่ก้อนแหล้ว <laughs> จนอิ่มเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเช้าเนาะกินก่อนฮอดนักเรียน
<laughs> อ๋อโดยโดยข่อยก็อ้อ ข่อยก็กินคือกัน เฮาก็สิย่างไปทำ
แม่ที่ให้แบบใดจัดใส่ถุงอะไรไหม
โดย
นักเรียนนักเรียนจักร้อยอะพอ
นายครูข่อยขอถามในหนังเรียนจักคน
เออจะเชิญมาติดตามแม่น้องก่อน
โดยโดย นี่ก็เป็นครูบาบ้านนากอยเนาะผู้ย่างทางหลังอัน ย่างก่อนก็สิเป็น ยาพ่อซีดเนาะ กับ ยาพ่อทอง <laughs> บางคนก็เอิ้นว่าอยากเป็น เพิ่นก็ได้มี น้ำใจขนมเต็มเข่งเนาะ สองคนทุกคน สององค์หรือเป็นหยังแหละเว้าก็บ่อยากเป็นสองคนก็ได้
สององค์สององค์
สององค์
ที่ดื้อร้ายคนมันบ่หายกัน แท้จะกูถึงเลขแล้ว
ใช่นะ
ตอนนี้เนาะเราก็ลงมาฮอดโรงเรียนแล้วอะไรวันลงมาฮอดโรงเรียน เราก็แพ็คขนมแล้วเนาะตอนนี้ก็ได้ <laughs> เว้าก็จนบ่ถูก เราก็แพ็คได้หลาย
ดีใจแฮงว่าจนว่าบ่ถือ
แม่นดีใจแฮง ได้หลายเลยได้ จักได้จักคนเลย อันนี้ข้อยสิแต่งให้นายครูเด้อนี่เด้อเจ้า
บ่ได้นับเบิ่งเนาะว่าจะมีจักคน
แม่น
ถ้ามันบ่พอเราก็สิได้แต่งออก
อันนี้เขาสิให้ เขาสิให้นายครูเพิ่นเนาะนี่เนาะคน นายครูนี่มีสี่คน
พ่อบ่
พออยู่เด้อ
พออยู่ดอกอาญา
เบิ่ง
เออ
สินับเบิ่งก่อนเด้อชาว
เรียกเบิ่งให้เห็นพ่อ
ชาวคนอันนั้นเด้อ
ไล่เบิ่งไล่เบิ่งไล่เบิ่ง
เขาสิให้นายครูนี่ก็หลายๆเติบเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ใหญ่
เออ แม่แม่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังให้ เออให้ไปให้มันครบเต็มหน่อยให้พวกเราเนี่ยเด้อที่เจ้าเนี่ยเด้อ อาทิตย์เทศกาลรถให้พวกเราเนี่ยเด้อ
แต่เฮาหาอิ่มแล้วเนาะวันนี้เนาะ อิ่ม
อิ่มบุญ
อิ่มบุญแล้วได้เฮ็ดเต็มมือเนาะจับคักแน่ จั่งซี้หั้นนะ ได้เท่าใดเลย
ลืมบ่บอก
โดย ซั่นก็ได้ สองสี่ห้าเอ้ย
คือหลายแต่
อันนี้ให้นายครู
อืมบ่พอสะอันนี้สี่สิบแปด
สี่สิบแปดบ่
นั่นหกสิบแปดถูกเพราะว่าเราก็สิใช้หลายแหน่สามสิบหกเราไม่ได้เก็บออก
อะไร เก็บออกใหม่อ่ะเก็บออกใหม่อันนี้นี่เฮาสิให้นายครูนายครูนี่มีสี่คนเนาะแล้วเฮาก็สิให้บ่าวลาวคนหนึ่งแต่เฮาหาบ่เอา
เราอิ่มแล้วเนาะเราได้
อิ่มแล้วเฮาก็แบบได้เฮ็ดไปสิเฮาก็บ่เอาก็ได้เนาะสิหอยไว้ก่อนคันซั่นแล้วเจ้าจับออกอีกเด้อข่อยสิปันอยู่นี่เด้อ
ลงบรรยาย อืม
เพราะว่าขนมก็อยากน้อยๆเนาะขนมก็บ่หลายปานใดแต่อันนี้ก็ดีแหละ
เราใส่ลายโพด
หน่อยหนึ่ง
น้องบายว่าแค่จากไปอยู่ไทยต่างประเทศ ตอนนี้น่าก็จะมาแจกขนมที่บ้าน ห้วยยางให้น้อง
สบายดี
สบายดีเด้
ๆอ่าเจริญพรแต่ตอนนี้กำลังเฮ็ดธงแจกน้องๆห้วยยางเนาะเมืองจำพรบ่เนาะ
อ ห้วยยางเมืองจำพร
เมืองจำพร น้องกำลังใส่ถุงใส่อะไรอยู่
นับเลยเด้อ
นักเรียนจักคนนะนักเรียนจักคนนะ
หกสิบแปดคน
แปด
หกสิบแปดคน ที่น้อยจะได้แจกก็น้อย
เฮาก็เฮ็ดเฮ็ดธงให้เพิ่นเนาะแต่ก็เฮาเฮาแจกครูบาครูบาเพิ่นสิแจกเองหั้นนะ
ว่ามาเฮาเพิ่นเพิ่นทางแล้วยังบ่ฮอด ฮอดไฟจะไฟว่ามาแล้วฮอด
ละเล็กละน้อยเนาะสาวกิน
โดย
ม่วนบ่
โดยม่วนจนเหือไหลตอนนี้นะ
ปะ เพราะว่าเรานั่งอยู่แดดๆเนาะเหือเลยไหลห่มห่มก็ห่มน้อยๆอย่างดอกหักบ่เลียวบ่กล้าเลี้ยวสูง
ยันสะบงเหรอ
<laughs> อยากตั๋วคนเด้ <laughs> สาวปิงเพิ่นย้านเดะคันข้อยตั๋วเพิ่นนี่ตื่นเลยเด้อค่ะเจ้า
โอ้โห
น้องๆอย่าเสียใจเด้อขนมผู้ใดบ่แซ่บก็ได้ก็แซ่บเบิดเลยแหละเนาะอืมอันนี้เก็บธงแล้วนี่เก็บแล้ว
หกสองหกสี่หกหกหกแปด ถ้าก็ได้เอาขึ้นอีกสามสิบสี่ธงเนาะ
ไปทุกอย่าง เออแถวนี้หลายเนาะ <laughs> แถวลุ่มผัดหน่อยๆ
ไงบ่พอซ่อนใหม่
โดย
แม่นแม่นแม่นบ่พอลูกหลานหลาย
นักเรียนน้องนักเรียนเพิ่นหลาย
เด็กเฮาหลายยันมันบ่พอ พุ่ม
ให้ให้ได้กินเบิดทุกคนหั้นนะนายครู
ยังนี่ก็บ่ใช่นะบ่ตอนนี้เมียน้องนะ
โรย
ของของผู้เต้บ่อย่าดอก อย่าว่ามาทิมบ่
<laughs> โดย
แต่ของตกทิมไว้เก็บได้
อ่ะกิน
เดี๋ยวได้บ่ครูลูกหลานเนี่ยหกสิบแปดได้เท่าไรแล้ว
โอ้ย
กู้อยู่ดอก
ไปนับแล้วนายครูเอ้ย
เออดีละดีละจะได้ลูกหลานมาเห็น
โดย
วัยรุ่นเลี้ยงก็ใหญ่ไวๆ <laughs> กินขนมใหญ่ไว้
ครูเพิ่นก็ย้านนักเรียนเพิ่นบ่ได้กิน
เอ
เพิ่นก็
แหล้ว
อ
มาแบบมาแนะนำมาบอกให้น้องแบบให้หนักน้องพอน้องว่าของเฮียนเพิ่นใกล้สิพักผ่อนแล
ยันเด็กๆบนกิ้นข้าวต้มขนม
ว นับเลยนับเลย
นี่กระท่อนและคือต้นแค่ตอนนี้คือจง
อันนี้ให้นายครูหน่อยสิเอาไป้ให้เด้อ
โอ
<laughs> นายครูเพิ่นก็ว่าดีๆเนาะ
เมื่อกี้นี่เว้าสามสิบหกบ่
คือว่าสามสิบเก้า
โอ๊ยตายพี่
เจ้ากาเฮ็ดดีๆได้นับไปนับมาอยู่เนาะเจ้านี่ ไปให้เจ้านับเจ้าจะปากน้ำคอยซะ
ห้าสิบแล้วนี่
อ่ะ หกสิบแปด โอ้ย โอ้ย น้องๆเอ้ยขนมกระดาย <laughs> หยิบยิบยอมยอมเนาะผู้ละเล็กผู้ละน้อย เอาออกพวงละก้อน
เอาใส่สามถุงก็ได้
เออเพราะว่าจัดตอนทำอิฐหากับชิ้นใหญ่ๆเนี่ยเพราะว่าเราก็ยุบใส่ยุบใส่เนาะขนม
เขาคิดว่ามันสิหลายสิพอเด้ มันแต่งบ่บ่บ่ว่าว่า
แป้งผัดนับผัดบ่พอ ปล่อยหาใส่พวงละสี่เขาเป็นทีละห้าทีนะ
เรียนประทับเน่า
ทงหน่อยทงลาย น้องน้องเทียนอย่าว่าเอ้ยเด้อเอ้ยจัดขนมให้ก็ได้
หลายมันมันเกณฑ์อายุถึงเรียนใหม่มีแต่สิบปลาย เกณฑ์อายุเขามันลงมาบ่ทันถึงปานใด
ก็บ่ได้หลายปานใดเนาะ
มันลงมาเรื่อยๆแล้วมันเรียน
โดย
ใช่เรียน
โอ้ อ้อ นี่
นับนับนับขึ้นเลยนับขึ้นเลย
ห้าสิบแล้วในใน
ห้าสิบ ห้าสิบสอง ห้าสิบสี่ ห้าสิบหก ห้าสิบแปด หกสิบ หกสิบสองหกสิบสี่ หกสิบหก หกสิบแปดนั่นครบแล้วครบแล้ว อันนี้ค่ะซาลาวเจ้าป้านี่เลยเรือกับอะไรจัง
เออบ่แล้วบ่ได้จึงยายน้ำหลังเนาะ
แม่นแล้วก็จังให้พวกเอ้ยคู่อีกนะ เอ้ยคู่กับ ผู้หญิงมีคนหนึ่งเนาะการหันกับเป็นผู้ชายผู้ชายสามคน
เขาก็ได้จัดสำเร็จเรียบร้อยแล้ว
สำเร็จแล้วแล้วเขาก็สิให้ครูบาเพิ่นยายเลยเนาะ
ให้ทางครูบายายเนาะพวกเราก็เป็นคนจัดเตรียมให้ซื่อ
เป็นคนมาจัดแจงแบบเฮ็ดเป็นระบงระเบียบให้ <laughs> อันนี้ ของมือเกินบ่
ไปกินจัง
อ้างอ้างก็ดูว่าได้จักทง
เบิ่ง
อ้างมีการอ้างอีก
สามถุงเนาะก็บ่ได้เอาลายเอาแต่สามถุง
สามถุงแล้วก็มีน้ำ
มีน้ำกวนน้อยหนึง
โดย ปะไปเพิ่นยายเนาะ
เฮาเป็นมือกล้องเนาะให้สาวคนกับเอื้อยครูเพิ่นเข้าไปแจก
จัดแจงงามเด้อ มาเป็นนายครูมาหนึ่งเหรอ
ให้นมงามให้ได้ลาย
ไปทางไปทางไปทาง
มีแต่ผู้งามๆ
อายุก็ยังบ่ได้หลายเนาะเด็กเด็กนักเรียนปหนึ่ง
มาพี่มาพี่ โอ้ยได้แล้ว น้อย
นุกเรือน้องใหม่เออนุกงาม
มาต่อหางต่อท้ายไปไหน เป็นผู้หนีไปที่ไหน ผู้หน้านี่ข้าว อ่า ก้มไปเลยเด้อ
ครูเป็นคนแจกนะ
ไปนะเดี๋ยว
ลงเก็บ
เก็บของไว้เด้อเก็บของไว้เรียบร้อยเด้อ
กินแล้วทิ้งไปก่อนเด้อ
ตาแจกแล้ว
เล่นห่วงไป
เราจะไปฟังคนเดียวกันเจ้า ยังเขาไปเข้าไปนี่ มาแล้วมาแล้วตอบน้ำจักหน่อย เรียกเท่าเด้อเด้อ
อู้อยู่มสองแล้ว
อ๋อคุณคนคนนี้นี่ก็ได้พักผ่อนเลยนี่ไปพักผ่อน
ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง
บอกคือเป็นอีกทางไหนยังมาสอบ
โอเค
เด้อเด้อลูกลาบัลลาบัดท้ายของ
ยังเดือสองคนมันจบบัดนี้พี่น้อง
ครอบครัวละเว้นได้ เออ
เออ
ทุกมาที่มีแหงมาเด้อของผักของต้อน
อ่าขอบใจอะไร
สาวขนเอาไว้ให้นายครูเนาะ
พี่น้องนี่เนาะ โอ้ยขอบใจ อ่า งานคนหลายๆเนาะ
ขอบใจทางครูบาอาจารย์ทางผู้ใหญ่ใจดีทำกันเด้อขอบใจหลายๆมันเยินมันเยิน
ตอนนี้เนาะสาวขนก็ขึ้นมาฮอดเฮือนแล้วก็ลงไปแจก ขนมให้น้องๆก็ม่วนหลายเนาะมีความสุขแฮงวันนี้ <laughs> ยิ้มอยู่บ่เซา เพราะว่าขนมก็น้อยบ่หลายปานใดเนาะก็ ผู้ละ สามสี่ ก้อนก็ สามสี่ ถุงก็เอาเลยเนาะ บ่ได้หลายปานใด สาวขนกับสาวปิงก็คิดว่าเพราะว่ามีอ้าย อ้ายบ่าวลาวเพิ่นก็ลงลงไปคือกันเนาะ ลงไปนำกัน ครูบาเพิ่นมาแต่บ้านนากอยเพิ่นก็อยากมาแจกขนม อยากมีอีกได้เทื่อหน้า <laughs> เอาเลยเนาะคลิปนี้สาวขนก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวขนเฮ็ดคลิปอื่นอีกเนาะ สุดท้ายก็สบายดีสวัสดี